โอ้
สบายดีสวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องบ่าวทองปากเซ Channel คือเก่าเนาะพี่น้อง
เม็ดฝนมาแล้วเม็ดฝนมาแล้ว
เม็ดฝนมาแล้วพี่น้องเบิ่งทางหน้านี่พี่น้องเอ้ย ฝนมันตั้งเขาขึ้นมาเลย
โอ้โหโปแปะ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 
อ๋อโธ่
ถนนเส้นเก่าเส้นเดิมพี่น้องเอ้ยนะเคยถ่ายแล้วเคยมาแล้วนี่บอกว่า
อ่า
มุกเก่ามุกเดิมเอฟซีมันมา
มันก็มองเดิมแต่คนละเวลาคนละวันเด้คนละมื้อเด้
เอาไป โอ้ยคนละเมืองคือเขานะ
แต่ว่า แม่นและมื้อนี้โอ้บรรยากาศดีเด้คักขนาดเบิ่งพี่น้อง
ฝนตกเนี่ย
ฝนตก
ไถไถไถหน้าจะเบิ่งดิ
แม่น
เตรียมลงไปลงงานแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะ
ยามหน้ายามฝนยามฟ้ายามฝนผู้ใดมีให้มีหน้าก็เกียม เกียมไถนา หว่านเขาละเด้
สวัสดีว่าเขาเอ้ยนะนอกจากแต่วันเสาร์แล้วเห็นเมฆด้านบน
แม่น อ่า
เห็นเมฆลงตามเนี่ย
เมฆลงต่ำเบิ่งที่
อันนี้บริยุทธ์ภูเขาเด้
แม่น
จังหวัดมหาสารคามเป็นจังหวัดหนึ่งที่บ่มีภูเขาเลย
อ่า
ง่ายนะ
แม่น
โอ้ยหุ่นหน้าเบรกหมอไปฟังหน่อยเขาเอ้ย ไฟกับคงแจ้งแสงสว่างแบบนี้
อ่า
นี่แหละเปิดเปิดสวิตช์ตามแสงเปิดปิดตามแสงเวลาฝนตก แสงหน่อยๆมันติดจริงเนี่ย
อ่า
นี่แหละ เจ้าเห็นแล้วเจ้านึกถึงบ้านเจ้าอยู่บ่
นึกถึงนึกถึง
นึกถึงเจ้าได้
โอ้ยเห็นจังจีนห้วยคิดฮอดบ้านคือกันเด้
คิดฮอดจังไดบ้านเฮามันมีถนนงามแบบนี้ได้บ่อ้าย
เอา แม่นถนนบ่งามแต่ว่ายามไร่ยามนาก็มีไร่มีนาอยู่เด้ยามนี้
โอ้คิดฮอดบ้านหน้าไปหน้าว่าฮอ
แม่นยามนี้ก็ยามไร่ยามนาเด้แต่ว่าถนนหนทางน่ะโอ้มันก็
จังไดอีกอะ
มันก็ บ่ปานใดหั้นแหละ
ดีไปเบิด
เออมันก็ดีไปเบิด
ว่าว่าว่ากันนะว่ากัน
อ่าแม่น
ว่ากันว่ากัน
บ่ว่ากันตอนนั้นแต่ว่ายามไร่ยามนาน่ะโอ้คิดฮอดเด้
โอ้คิดฮอดด้วยเนาะ
แม่น
อาหารธรรมชาติเนาะ
ยามนี้ อาหารธรรมชาติ
ปูปลาหน้าเนาะเสียหน่อยเนาะ
แม่นหาปูหาปลากบหาเขียด มาป่นมาแจ่วโอ้คักขนาดยามนี้
โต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 พักลวกเนาะ
อีหลีเด้ เออ
พักแวนพักกระแยงพักอินเฮ็ดจังซั่น
แม่น
ตามป้ายบอกทาง เกษตรวิสัยตรงไปมหาสารคามเลี้ยวซ้ายสตึกเลี้ยวขวายินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดมหาสารคามมาทอง
ว้า
ธาตุนาดู
ว
เห็นพื้นที่สารคามนี่ไอ้นี่
เขาสารคามนั่นติ
เมียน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 ้
โอ มหาสารคามจังหวัดมหาสารคาม
สารคามแล้วก็ ร้อยเอ็ดเนี่ยมาที่นี่
อืมสารคามร้อยเอ็ด
ยโสธรเนี่ยมาที่
ยโส
อำนาจเจริญมาที่นี่
อืม
มาสิไปกันนี่ไอ้ นี่ไปบอกข้างจะมึงนี่จะมึงนี่เนี่ย
ปาดโธ่
หลังจากที่ก่อนหน้าปาโบเคยมาก่อน
อ่า
นี่ป้ายบอกทาง ชำรุดไปหน่อยนึงเนี่ย เห็นบ่เห็นบ่
เห็นเห็นเห็นอำเภอวาปี
วาปีประทุม
ปทุม
กุมภาวาปีวาปีปทุมใช่ไหมวาปีปทุมในเขตพื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามกุมภาวาปีในเขตพื้นที่ของจังหวัดอุดรแน่ท้อง
อ่า แม่นติ
แน่นบ่ได้ตัวแต่เด้
ว้า
นี่ผลฝนป่า ยิ่งค่ำยิ่งหนาวเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
นะบรรยากาศบอกเลยว่าคิดฮอดบ้านเป็นแท้อย่างแน่นอนพี่น้องเลยครับออนซ่อนเด้ออนซ่อนถนนเมืองไทยเนี่ยไปไสมาไสก็แล้วแต่ถนนดีถนนดีเชื่อมต่อกันเป็นหมดกันไปเด่นเปิดบริภาพว่าออกมาสัมผัสอีกผู้เป็นหนึ่งบรรยากาศหนึ่งนะฮะมือก้อนหนาเห็นบ่าวทองไปเขื่อนลำตะคองบ่าวทองออนซ่อนมาสั่น
อืม แม่น
ออนซ่อนยังประเทศออนซ่อนลูกศร
เออ
พาไปเบิ่งถนนอลังการพาไปเบิ่งทางลอยฟ้าปัดออนซ่อนลูกศรแต่คือออนซ่อนลูกศรเนี่ยครับ
ลูกศร เอาลูกศรไปว่าไอ้บ่ว่าเดี๋ยวอยู่อยู่กรุงเทพมันหลายอยู่ แต่ว่าอันนี้อยู่ลำตะคองนะยังมีลูกศร
เอาก็ถนนเนาะไอ้นอนสิบ่มีถนนเด้ย
ลูกศรมันบ่บ่แม่นว่าสิมีแต่หม้องเดียวเดะมันมีหลายหม้อง
โอ้เจ้าไปออนซ่อนแนวนั้นเนาะเจ้าเนาะ
อืม
นี่ออนซ่อนถนนจากปกตินี่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทย
แม่นอันนี้
นี่คือการพัฒนาของประเทศไทย
แม่นลาดยางอย่างดี
ถนนดีมีชัยไปครึ่งหนึ่งแต่เขาใจก็ไม้ไว้
อะ
แต่เขาใจก็ไม้ดิวะ ฮะ เป็นหยังคือถนนดี
ถนนดี เอา
สูตรว่า
ก็เฮ็ดเพื่อสัญจรมันรวดเร็วนั่นแหละ
อ๋อ อย่างเดียววะ
แล้วก็เพื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเด้ทางนนทางดีถนนดี
ข้อยสิบอกเจ้าอ้ายมันสิลึกไปกว่านั้นอีกถนนดีนะ
อ๋อ
คือประเทศไทยเพิ่นมีการวางแผนมีการคาดคะเนล่วงหน้า
อ่า
ถนนดีแต่เหนือจรดใต้หมายถึงการลำเลียง หนึ่งเสบียงอาหาร
อืม
นะอาวุธยุทโธปกรณ์
โอ้
นะเข้าใจบ่
โอ้แบบ ไปทั่วถึงรวดเร็ว
อ่ายามเกิดมีศึกสงครามประเทศใดประเทศพร้อมนี้
อ่า
ก็สิเป็นการฝึกซ้อมทหาร
อ่า
ถึงอายุ ที่จะต้องเกณฑ์ทหารต้องมาไปเกณฑ์ทหาร
แมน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 
ถนนทางก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักนะแต่ว่าชายแดนวะ
อ่า
เวลาต่อสู้กันต่อสู้ทางชายแดนเนาะทางอากาศเนาะ
แมน แมน
ถนนเป็นถนนที่ลำเลียงอาวุธไปอย่างรวดเร็ว
โอ้
จึงเวลาการลากรถถังอะไรอย่างเงี้ย
พวกรถรถถังรถอันเนาะไอ้เครื่องบินบ่ว่าดอกเครื่องบินแป๊บเดียว
อ่า อ่าจะสั่นได้ไอ้เนี่ยการ
อ๋อ
การว่างแบบว่า อ่ายุทธศาสตร์
อ่า
ยุทธศาสตร์ของ อ่าที่มันมีการ อาจจะ วางแผนเรื่องของอ่าชนะศึกชนะสงครามอย่างแล้วแต่มานะ
อ่าอ่า
ในในว่าว่าเบาเองหรือคุณพี่น้องเอ้ยนะแต่จริงแล้วอาจจะแม่นรู้แม่นกับบ่ฮู้กันเนาะแต่ว่าถนนดีก็มีชัยไปครึ่งหนึงแล้วไอ้ท้อง
อ่า อ่า
ถ้าถนนบ่ดีเจ้าลากอาวุธไปต่อสู้กับศัตรูนี่สิทันไว้
บ่ทันแล้ว
นะต้องเฮ็ดให้มันดีหน่อยเนาะนี่
กว่ากว่ากว่าจะไปฮอดพุ่นนี่โอ้ยเขายึดฐานหลายฐานเลยเด้
อ่าก็ต้องการหน่อยเนาะ
แม่นแต่ว่า อ่า
เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งไฟฟ้าให้แสงสว่างเจ้าเบิ่งไอ้ท้อง
ป๊าดโต ไฟฟ้าก็มา
เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งเนี่ยท้องเอ้ยบ่แม่นข้อยบอกเดี๋ยวเจ้าเห็น
อืม
สองข้างทางไฟฟ้าเจ้าเบิ่งเนี่ยท้องเลย
แม่นแม่นแม่น
แล้วไผเป็นคนจ่ายเงิน
ก็รัฐบาลแหละ
อ้าวรัฐบาลก็ไม่ได้ใส่
ก็เงินนี่แหละเงินภาษีนี่แหละ
โอ้
ของประชาชนนี่แหละ
จากสถานีคือผลสะท้อนที่ประชาชนจะได้จากการเสียภาษีของคนไทย
แม่น แม่น
เพราะฉะนั้นคนไทยตื่นตระหนกในการเสียภาษีเนี่ยนะ
อ่า
อ่านี่คือผลสะท้อนนะที่กลับคืนสู่ประชาชนถามว่าประชาชนได้อย่างนี้แหละ
ถนนหนทางรถไฟ
นี่แหละ นี่แหละ
ความเจริญ
ถนนดีนะถนนเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องค่าสีเห็นบ่
แม่น
สีเหลืองอย่างดีถนนดีอย่างงามต่างจังหวัดไทย เห็นแล้วอิจฉาบ่จ้ะ
อิจฉาดอก
ว่าอิจฉากันแค่อิจฉา
แม่นก็ได้อิจฉาแหล้ว
ต้องเฮ็ดตามเนี่ย ต้องเฮ็ดตามเนี่ย
เฮ็ดตาม เอ้าเฮ็ดตามเราก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเรา อ่าจักสิเฮ็ดแนวใด
โอ้ยมือทำมาเฮ็ดเฮ็ดได้ก็ต้องได้ได้ถ้าเราเริ่มต้นเฮ็ด
อ่า
ไปยังก็เสียบ่ได้ ขอแค่เราเฮ็ด ง่ายนะ ต่างจังหวัดของเมืองไทยเนาะบ่าวท่องเนาะ
แม่น
มื้อนี้เขาจะมุ่งหน้าไป ทางเอ่อร้อยเอ็ดกันแล้วกันเนาะพี่น้องหลังจากที่เดินทางมาจากถนนมิตรภาพหมายเลขสองอยู่ที่แยกบ้านวัดนะฮะแล้วก็มาเชื่อมต่อหมายเลขสองศูนย์เจ็ด
อ่า
สองศูนย์สองนะฮะ จะไปอำนาจเจริญในมื้อนี้บ่าวท่อง
ไปอำนาจเจริญ
ถูกต้องที่สุดเจ้าเห็นอีหยังบ่ข้างหน้าเห็นอีหยังบ่นะ
ป๊า ดโถข้างหน้า อันนั้นฝนเด้
ฝนบ่นะ
ฝนสิมาแล้วฝนสิมาแล้วทุกคนเด้
เอ้าฝนฝนคือมีแสงสว่างข้างหน้า
เออก็ยังว่าคือกันแหละ
ไอ้ท่อง
แบบว่า ลักษณะเนาะ ข้างบนนี่เป็นสีดำ
เป็นเมฆ
ๆเออเป็นเมฆ
เป็นเมฆเมฆลงต่ำหน่อยเนาะ
บัดข้างหน้าก็จะเป็นแบบสีขาวๆโอ้โหอันนั้นน่าจะเป็นฝนนะสีขาวๆน่ะ
โอ้เหมือน เหมือนจะทะลุไปอีกมิติหนึ่งเลยบ่ท่อง
แม่นแม่นแม่น
อารมณ์ประมาณนั้นเลยไอ้
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยนะครับ
ฝนก็ตกจ้ะพี่น้อง
มองเห็นแสงสว่างท่ามกลางความมืด
อ่า
นะฮะนี่คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่บ่าวทอง
แม่น หาเบิ่งยากเด้จั่งซี้พี่น้องเอ้ย
หาเบิ่งยากแต่ก็บ่ได้บอกว่าหาเบิ่งบ่ได้เด้อ้าย
แม่น
เอาเบาจะแล่นไปเด้อพี่น้องแล่นไปจนฮอด อีกฟากฝั่งหนึ่งของเมฆบังกันแล้วกัน โอ้ยบ่าวทองก็อยากมามุมนี้อยากมามุมนี้ ถนนดีท้องฟ้างามฤดูฝนมาแล้วได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะคิดฮอดบ้านกันแหน่บ่น้อคิดฮอดบ้านกันแหน่บ่น้อเนาะ
แม่น
แรงงานลาวเฮาที่อยู่ในเมืองไทยคิดฮอดบ้านยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคิดฮอดพ่อแม่กันแหน่บ่น้อและก็คนไทยอยู่ทางต่างประเทศนำแหน่ฝนมาแล้วฝนมาแล้วแห้งแล้วบ่าวทองโอ
ฝนก็มาถนนก็งาม
้
แหมท้องฟ้าก็อื้อหือ
โอ้โห
งามอีหลีท้องฟ้า ลักษณะคล้ายๆกับภูเขาโอ้โหสุดยอด